ทำไมถึงเลิกเล่นเกม Pokemon TCG Pocket แล้วแนวทางของคลิปจะเป็นยังไงต่อ ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้น คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดครับ อย่างแรกเลยทำไมถึงเลิกเล่นเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ก็มันเติมเยอะ รู้สึกว่าเล่นไปแล้วมันไม่ได้สนุกเหมือนช่วงต้นเกมที่เราเคยเล่น ช่วงเกมเปิดใหม่ๆ เปิดซองอะไรแบบเนี้ยมันสนุกมาก มัน enjoy มากๆ แต่พอมันผ่านไปน่าจะช่วงกลางๆภาคของ Sun Moon เนี่ยรู้สึกอิ่มๆแหละ รู้สึกว่าไม่ได้ enjoy มากเท่าไหร่นะครับ เป็นแพ็คของ e v อ่ะนั่นคือจุดที่รู้สึกเต็มอิ่มกับมันแล้วจริงๆนะครับ และเหตุผลหลักนะครับผมเหตุผลหลักเลยที่เลิกเล่นไปเนี่ยก็คือเรื่องของตัวเงินที่เกม Pokemon TCG Pocket นะครับมันต้องใช้เงินที่ระดับหนึ่งเลย เพื่อที่เราจะทำคอนเทนต์ตามจริงอ่ะเราไม่ต้องเติมก็สามารถทำได้ แต่ในความเป็นจริงลึกๆลงไปเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเติมเหมือนเดิมหนึ่งคือผมไม่สามารถเสกการ์ดใบใหม่ออกมา เพื่อจะมารีวิวให้กับเพื่อนดูได้ มันก็ต้องเติมเพื่อหาการ์ดเหล่านั้นมา เพื่อจะทำคลิปลงแล้วก็ให้เพื่อนๆดู นี่คือวัฏจักรของเกมกาชา ซึ่งวัฏจักรตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเติมหลักพัน up นะครับผมหรือหลักพันต้นๆเลย เพื่อจะแบบได้การ์ดมาระดับหนึ่งแล้วเราค่อยไปหาหน้างานเอาอีกรอบหนึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจ่ายแบบนี้มาตั้งแต่เกมเปิดยาวจนถึงปัจจุบันนี้เอ่อยาวจนถึงก่อนหน้านี้ได้ไม่นานนี้นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยเกือบหมื่นรวมไปแล้วใน แปดพัน บาทได้ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน รู้สึกว่ามันเยอะเกินไป แน่นอนว่าผมอาจจะไม่ได้เติมเยอะเท่ากับช่องอื่นๆที่เติมนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ถ้าผมเอาตรงนี้เนี่ยอัปเกรดอุปกรณ์ในการทำคลิปเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากกว่าอ่ะแล้วถ้าคนเล่นใหม่เขาจะต้องเติมหลักพันไหม อันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันมีระบบเทรดเข้ามา ซึ่งสามารถซื้อการ์ดผ่านกลุ่มได้ การ์ดใบไหนเราไม่ใช้ การ์ดใบไหนเรารู้สึกว่าอยากเทรดเนี่ย เราก็สามารถไปคุยในกลุ่มเพื่อหาเทรดได้หรือหาซื้อได้ อันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เบาลงเยอะเลย แต่ในความรู้สึกอีกด้านหนึ่งก็คือ มันก็ยังไม่พ้นในเรื่องของการใช้เงินแก้ปัญหาอยู่ดี ในเมื่อมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอย่างอื่นได้ด้วยเงินนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าออกมาดีกว่า <laughs> ไม่อยากจะใช้เงินในการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ อยากเอาเงินไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นจะดีกว่า ซึ่งพอเราไม่ได้เติมตรงนั้นน่ะ สิ่งที่เราได้มาก็คือเจ้านี่ครับ สวิตช์สอง มาเรียบร้อย แล้วไอ้สวิตช์สองเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปได้เยอะ มันใช้ได้นานแน่นอนอ่ะ ผมว่าผมคุ้มกับมันแน่นอนเลย แล้วเกมที่ซื้อในสวิตช์หรือว่าเกมซื้อผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Steam อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเล่นได้เรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Pokemon Legends Z-A นะครับ อันนี้ติดมากจริงๆ สนุกมากๆ คือพี่เจมส์รีวิวไว้ว่า เฮ้ย มันอะระบบการต่อสู้ได้ หนึ่งจุดห้า เลยอะคือมันไม่สนุกมากๆนะครับผม แต่ถ้าเป็นระบบออนไลน์ตีกันกับเพื่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่าสนุก สนุกอยู่ แอบสนุกอยู่นะผม แอบสนุก <laughs> คือที่มันยังไม่สนุกมากๆนะครับ มันยังมีบางอย่างที่ดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ในระบบออนไลน์นะ มันมีหลุดบ้าง ไม่รู้เพราะเน็ตหรือเปล่า แต่บางคนก็หลุดเหมือนกันอะไรแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่เสถียร แต่ถามว่าสนุกไหม สนุก มากๆนะครับ แล้ว ดี แอล ซี ตัวใหม่นะ พี่เจมยังไม่รีวิว ดี แอล ซี ตัวใหม่เนี่ยเข้ามาเพื่อจะเติมเต็ม Pokemon Legends Z-A แบบสมบูรณ์แบบจริงนะไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่องนะครับ ด้านของการ battle พวกบอสอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ตัวโปเกมอนที่เข้ามานะครับ มันเป็นอะไรที่โอ้โห จาก เจ็ด ให้ขึ้นเป็น เก้า เลย ต้องซื้อมาเล่นเลย พร้อม ดี แอล ซี ด้วยนะ มันถึงจะครบถ้วนจริง แล้วก็แผ่นอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Violet นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ติดไอ้ตัวนี้อยู่ ก็เลยยังไม่ได้มีเวลาเจียดไปเล่นตัวนี้เลยนะครับผม รวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Monster Hunter แล้วก็ Mario Kart อย่างเงี้ย โอ้ จากการที่เราไม่เติมเกม Pokemon ที ซี จี Pocket อะ สิ่งที่เราได้กลับมามันแบบว่า มัน work มากๆนะครับผม และยังไม่รวมถึง Hollow Knight นะครับ ที่ซื้อผ่าน Steam ในช่วงลดอีกนะ ก็ลดแค่ แปดสิบ บาทแล้วเหลือแค่ สามร้อยยี่สิบ แต่มันไม่ได้แพงไงเกมตัวเนี้ย คือ Hollow Knight เนี่ย เกมอยู่หลัก สี่ร้อย และผมเติมเกม Pokemon ที ซี จี Pocket แพ็ครายเดือน Battle Park สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือความแตกต่างที่แน่นอนว่ามันอาจจะเทียบไม่ได้หรอก แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าผมเอาเงิน สี่ร้อย ตรงนี้เนี่ย ผมสามารถไปหาเกมดีๆใน Steam ได้หรือเปล่า หรือว่ารอช่วงลดราคาแล้วผมเติมเงินขึ้นไปอีกไม่กี่บาท ผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้เกมดีๆเหมือนกันเอามาเล่นเนี่ย แต่แน่นอนว่าบางคนอ่ะไม่ได้มีคอมพิวเตอร์นะพี่ คอมอาจจะไม่ได้แรง เอ้ย อันนี้พี่ก็เข้าใจได้ พี่ก็เลยซื้อไอ้นี่มา <laughs> มันตอบโจทย์กว่า <laughs> ก็เลยจบเลยนะครับผม อ่ะ นี่คือสิ่งที่มาแชร์กันว่า เฮ้ย ที่เลิกเล่นไปเนี่ย มันเป็นแบบนี้นี่แหละ และสิ่งที่พี่ได้มาเนี่ยมันคือแบบนี้นี่แหละ อ่ะ แล้วแนวทางของช่องนะพี่ หลังจากที่โชว์สวิตช์สองใบเนี่ย เราจะได้เห็นอะไรในสวิตช์สองไหม หลักๆคือโปเกมอนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นภาคใหม่ Gen สิบ ที่จะเข้ามาในปีนี้นะ น่าจะปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้านะครับ อันนี้คาดการเอา แล้วก็ในเรื่องของโปเกมอนที่เป็นฟาร์มเนาะของ Ditto อันนั้นก็จะมาเหมือนกันนะครับ ส่วนโปเกมอนแชมเปี้ยนเนี่ย ขอดูก่อนว่ามันต้องเติมไหม ถ้ามันเติมเนี่ย bye bye เลย เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่พี่เจมส์ต้องการคือ หนึ่งแสน sub พี่เจมส์ต้องการเอาเงินมาอัปเดตอุปกรณ์ นี่คือสิ่งที่พี่เจมส์ตั้งใจไว้ในปีปีนี้แหละ เออ ถ้าเป็นปีนี้ได้ก็อยากได้อะหนึ่งแสน sub นะครับผม ก็ในส่วนของคลิปยาวเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกเกมผ่าน Steam พวกเกมผ่าน Switch นะ หลักๆเลย เกมออนไลน์อาจจะมีแต่ว่าอาจจะต้องเป็นเกี่ยวกับพวก Monster โปเกมอนอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะทำคอนเทนต์ลงนะครับ ถ้าเกมไหนมันเติมเยอะนะครับ พี่เจมอาจจะทำแค่ช่วงต้นให้ได้เห็นความสนุกของมัน ส่วนใครจะไปต่อก็ว่ากันอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปสั้นเป็นยังไงล่ะพี่ คลิปสั้นเนี่ยเราก็จะเน้นโปเกมอนเป็นหลัก แล้วก็เป็นเกมอื่นๆที่เข้ามาด้วยนะครับผม และอีกส่วนหนึ่งที่จะทำเลยก็คือเกี่ยวกับพวกการ์ตูน ฉากนั้นเราเอามาขยี้เอามาลงลึก อย่างวิลแลนซากะที่ทำคลิปไปในบ้านดำเนี่ยก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเอามาต่อยอดต่อว่ะ มันยังมีอีกหลายเรื่อง ยังมีอีกหลายฉากหลายซีนที่พี่เจมอยากลงลึก พี่เจมอยากพูดคุยกับเพื่อนๆ อีกเยอะเลยนะครับ คลิปยาวของการ์ตูนน่ะอาจจะยังไม่ทำนะครับ อาจจะทำคลิปสั้นน่ะให้มันดีก่อน ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนๆอยากจะดูคลิปยาวละ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำอีกรอบหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่เจมกำลังฝึกตัดต่ออยู่นะครับ ทำโปรแกรมใหม่ ก็เลยช่วงเนี้ย คลิปมันก็หายหายไปนะครับ ปกติคลิปสั้นเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆเนาะ แต่อันนี้คือคลิปมันหายไปเลย ก็เหตุผลก็จะมีเรื่องของการตัดต่อนี่แหละ ที่เราอยากอัปเกรดการตัดต่อที่มันดีมากขึ้น อ่า ไปลงคอร์สไปทำอะไรโน่นนั่นนี่ โอ้ให้มันแบบว่าตัดต่อให้มันดีขึ้น เท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วมันต้องใช้เวลามากนะครับ กว่าจะออกแต่ละคลิปเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ถี่มาก แต่ว่าอยากทำออกมาให้มันดีจริงๆอ่ะ ไม่ได้อยากทำออกมามันทื่อๆไร้จินตนาการ ไม่ได้ดูมีอะไรเลย แค่แบบหน้าปกสวยให้ทุกคนกดเข้ามาดูแล้วก็ดูดูไปก็จบนะ ไม่ไม่ได้อยากทำแบบนั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจจะพัฒนาตัวเองในปีนี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะ อยากไปถึงมากๆเลย หนึ่งแสน sub นะครับผม คลิปนี้เนี่ยจะได้เห็นมุมมองของคนที่เลิกเล่นไป ส่วนใครที่ยัง enjoy กับมันอยู่ยัง enjoy ได้นะ พี่เจมก็ยัง enjoy กับมัน แค่พี่เจมไม่เติมเฉยๆ แล้วก็ไม่ทำลงช่องแค่นั้นเอง คือยังเล่นอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้บ่อย อันนี้ต้องพูดตรง เพราะว่าตอนเนี้ย ไปทางนี้มากกว่า มันสนุกกว่าจริงๆอ่ะ เออ มันสนุกกว่าจริงๆ อยากให้ใครที่มีสวิตช์หนึ่งนะครับ หรือว่ามีสวิตช์สองเนี่ย ได้ลองมา ลองสักตั้งนะ ลองสักตั้งแล้วซื้อ ดี แอล ซี ด้วยนะเว้ย <laughs> ไม่งั้นไม่ครบถ้วนนะ ถ้าซื้อ ดี แอล ซี เนี่ย โห มันเติมเต็มทุกอย่างจริงอ่ะ มันดีมากจริงนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับ ดี แอล ซี Pokemon Legends Z-A ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าคอยดูการเติบโตของผมไปเรื่อยๆก็ได้เช่นกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการเติบโตครั้งนี้ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่เข้ามาในอนาคตนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ